ษาเลยนะภาษาต่างดาว
อยากจะอมบ๊วยใช่ไหม
อาจุกชุงกังชิงกะชุงกะชิงกะชุง กะไอ้ยากะไอ้ยาไปปีเก็บไง
ใครเอ่ย อมบ๊วยเหรอ ฮะบ๊วยอะล้างบางอย่าง
ไง
ทำไมผัวพี่วีได้อย่างนี้
ผมผมพี่บี ผมพี่บีจนลมไปเลย
มาเดินเล่น มามาเดินชมนกชมไม้ แล้วก็มีคนนี้แอคท่าตลอดเวลา สลบเหมือดเลย สลบคู่เลย สวยก็สวยจริงๆอาลาวา สวยก็สวยจริงๆอาลาวา พี่บี หน้ากลมมากเลย สวยก็สวยจริงๆอาลาวา โบละโบ โบอยู่ไหน
โบอยู่ไหนนั่นแหละ
พี่เป็นเป่าเป้เป็นโว
โบจ๋ามาหาเป้หน่อย โบจ๋ามาหาเป้หน่อย โบจ๋ามาหาเป้หน่อยจ๋ามาหาเป้แล้ว โบจ๋ามาหาเป้แล้ว โบจ๋ามาหาเป้แล้ว
แต่เปาเป็นคนถ้าเขาปวดตัวเขาจะแบบเข้าห้องน้ำแต่เขาจะกินน้อยอะเป็นอะไรไม่รู้
เป็นตอนทานข้าว